ทำไม CP ถึงมีแบรนด์กาแฟถึง 9 แบรนด์ วันนี้ LET'S BRIEF จะมาเล่าให้คุณฟังครับ ในปี 2561 จากข้อมูลของสถาบันอาหารนะครับ มีการระบุว่าตลาดกาแฟเนี่ยมีมูลค่านะครับมากถึง 23,727 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในปี 2563 เนี่ยมูลค่าตลาดกาแฟเนี่ยมีมากถึง 60,000 กว่าล้านบาทเลยทีเดียว เมื่อเห็นตัวเลขแบบนี้แล้วนะครับทำให้หลายคนเนี่ยเริ่มสนใจตลาดกาแฟมากยิ่งขึ้นนะครับ พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเริ่มหันมาดื่มกาแฟกันมากขึ้นนั่นเองนะครับทำให้แบรนด์เล็กแล้วก็แบรนด์ใหญ่เนี่ยต่างอยากที่จะเข้ามาร่วมชิงส่วนแบ่งในตลาดกาแฟตรงนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็หนึ่งในแบรนด์ที่เข้ามาร่วมแข่งขันแล้วก็ชิงส่วนแบ่งการตลาดกาแฟตรงนี้มากขึ้น ก็หนีไม่พ้นแบรนด์ CP นั่นเองนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไม CP ถึงมีตั้ง 9 แบรนด์นะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเหตุผลกันเนี่ย งั้นเราลองมาทำความรู้จักแบรนด์กาแฟที่อยู่ในเครือ CP ทั้งหมดทั้ง 9 แบรนด์กันดีกว่านะครับ แบรนด์แรก All Cafe คัดสรร กาแฟมวลชน อาราบิเทีย Jungle True Coffee Chester Bellini และ Star Coffee ครับส่วนสาเหตุหลักนะครับที่ CP เนี่ยจำเป็นต้องมีแบรนด์กาแฟมากถึง 9 แบรนด์ นั่นก็เพราะว่าเขาอยากที่จะเจาะกลุ่มตลาดให้ครบทุก segment นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูทีละแบรนด์กันเลยดีกว่านะครับว่าแบรนด์กาแฟแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาไปเจาะกลุ่ม segment ไหนกันบ้างนะครับก็สำหรับแบรนด์แรกนะครับก็คือตัวของ All Cafe นะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยใช้บริการกันอยู่แล้วนะครับซึ่งแบรนด์ All Cafe เนี่ยก็เน้นเจาะกลุ่มระดับเริ่มต้นนะครับราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับใครที่เดินเข้า 7-Eleven นะครับก็น่าจะเคยใช้บริการกันอยู่แล้วนะส่วนแบรนด์ต่อมาคือคัสสันนะครับซึ่งคัสสันกับตัว All Cafe เนี่ยก็ถือว่าอยู่ร่วมชายคาเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็น2แบรนด์ที่มักจะเปิดอยู่ใน7-Eleven นะครับซึ่งมีอยู่กว่า 13,000 กว่าสาขาเลยทีเดียวนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของค่าเช่าสถานที่เนี่ยตัดออกไปเลยนะครับทำให้ในเรื่องต้นทุนนะครับของกาแฟแต่ละแก้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับสามารถจ่ายเงินเพื่อดื่มได้ทุกวันนั่นเองนะครับแต่ว่าข้อเด่นของคัสสันเนี่ยก็คือจะเป็นกาแฟที่ถูกชงด้วยมือนะครับก็มีความคราฟต์มากกว่านะครับแล้วก็แบรนด์คัสสันเองเนี่ยยังมีพวกขนมนมเนยพวกแซนด์วิชหรือเบเกอรี่เนี่ยเข้ามาประกอบนะครับในการขายร่วมกับกาแฟด้วยนั่นเองนะครับส่วนแบรนด์ต่อมานะครับก็คือกาแฟมวลชนนะครับหนุ่มสาวชาวออฟฟิศหลายคนน่าจะ เคยดื่มแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับกาแฟมวลชนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของราคานะครับที่สามารถที่จะเข้าถึงได้ง่ายนะครับแล้วก็ในร้านกาแฟมวลชนเนี่ยก็ยังมีเรื่องของพวกขนมนมเนยเบเกอรี่หรือแม้กระทั่งสินค้านะครับของชุมชนที่อยู่ในละแวกเนี่ยก็สามารถนำเอามาขายในร้านกาแฟมวลชนได้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็การให้บริการในร้านของแบรนด์กาแฟมวลชนเนี่ยยังมีความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะครับรวมถึงมีการชงกาแฟผ่านเครื่อง machine นะครับเพื่อเพิ่มความรวดเร็วแล้วก็ความคงที่ของรสชาตินะครับให้คนที่ติดอกติดใจเนี่ยสามารถกลับมาซื้อใหม่ได้ตลอดนั่นเองครับแบรนด์ต่อมานะครับก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า Arabithea นะครับแล้วก็ Jungle Cafe นะครับขออนุญาตรวบเป็น 2 แบรนด์ไว้ในข้อเดียวกันเลยนะครับซึ่ง 2 แบรนด์นี้เนี่ยก็ถือว่าเจาะ segment ในกลุ่มลูกค้าระดับ B บวกนะครับที่อยู่ในย่านของคนที่ใช้ชีวิตหลากหลายแล้วก็หนาแน่นหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของทำเลเนี่ยส่วนใหญ่โดยเฉพาะ Arabithea เนี่ยก็จะมีการเจาะนะครับ สถานที่หรือ location เนี่ยที่มีจำนวนคนเยอะๆนะครับหรือเป็นสถานที่สำคัญนะอย่างเช่นตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับส่วน Jungle Cafe เนี่ยก็จะมีการเจาะนะครับสถานที่ที่เป็นหมุดหมายในการเข้าไปซื้อของอะไรต่างๆ มากมายนะอย่างเช่นเป็นฝั่งของ cp fresh mart นะครับหรือเป็นของLotus Go Fresh นั่นเองนะครับก็ถือว่ามีกลยุทธ์ในการที่จะตั้งต้นนะครับหาสถานที่ที่มัน match กับกลุ่มเป้าหมายที่วางเอาไว้นั่นเองครับส่วนแบรนด์ต่อมานะครับชื่อว่าแบรนด์ Bellini นะครับ Bake and Brew นะครับก็เชื่อว่าถ้าใครหลายคนเนี่ยเคยเข้าไปใช้บริการในแบรนด์ Bellini แล้วก็น่าจะสัมผัสได้ถึงบรรยากาศที่ดูหรูหราขึ้นมานะครับก็แน่นอนครับเพราะว่าแบรนด์ Bellini เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ segment ที่มีระดับพรีเมียมสูงขึ้นไปนั่นเองนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกาแฟนะครับเขามีการคัดนะครับเมล็ดกาแฟรวมถึงกาแฟสดเนี่ยที่มีคุณภาพดีจากประเทศอิตาลีนะครับแล้วก็มีการรังสรรค์เมนูต่างๆออกมามากมายนะครับโดยเฉพาะขนมปังต่างๆมากมายนะครับที่ถูกรังสรรค์โดย pâtissier นะครับซึ่งเขาบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการทำขนมปังฝรั่งเศสนะครับมารังสรรค์เมนูต่างๆนะครับประกอบกับการกินควบคู่ไปกับกาแฟหลากหลายเมนูไปด้วยนั่นเองนะครับส่วนแบรนด์ถัดมานะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนั่นก็คือ True Coffee ครับ True Coffee ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็น่าจะเคยใช้บริการนะเพราะว่าถือว่าเป็นแบรนด์กาแฟที่มีที่ตั้งนะครับตามห้างสรรพสินค้าหรือย่าน community ต่างๆนะครับเพราะว่า True Coffee เนี่ยเขาตั้งไว้เลยว่าอยากจะให้เป็นร้านกาแฟที่มากกว่าร้านกาแฟนะก็คือเป็น community พื้นที่ที่คนหลากหลายวัยที่มีไลฟ์สไตล์แบบดิจิทัลเนี่ยสามารถที่จะมารวมตัวกันนะครับนัดพบปะกันนะครับอาจจะนัดเพื่อนนัดลูกค้าหรือว่า บางคนนะครับอยากจะหาสถานที่อ่านหนังสือเพื่อ take time ให้กับตัวเองเนี่ยหลายคนก็น่าจะเคยไปใช้บริการที่ True Coffee นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตให้เราใช้ด้วยนะครับเขายังมีบริการนะครับแบบครบวงจรก็คือการจ่ายเงินเนอะเป็น payment นะครับเราก็สามารถที่จะจ่ายผ่านแอปได้อย่างสะดวกสบายนะครับเหมาะสมแล้วก็สอดคล้องกับยุค cashless society นั่นเองนะก็คือสังคมไร้เงินสดเนอะเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นแบรนด์ที่เข้ามาตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างดีมากๆเลยทีเดียวนะครับส่วน 2 แบรนด์สุดท้ายนะครับนั่นคือ Star Coffee กับ Chester นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น2แบรนด์ที่เข้ามาตอบโจทย์ในเรื่องของ Ecosystem ในเครือ CP นะครับให้ครบลูปครบวงจรมากขึ้นนะครับนั่นก็คือว่า 2 แบรนด์นี้มักจะอยู่ในตามของร้านอาหารในเครือ CP เนอะก็ไหนๆมากินอาหารกันแล้วนะครับถ้าจะสั่งกาแฟเนี่ยก็สามารถสั่งได้ผ่าน 2 แบรนด์นี้ได้เลยก็นี่ก็คือทั้งหมด 9 แบรนด์นะครับแบรนด์กาแฟในเครือ CP นะซึ่งถ้าเรามองเจาะลึกไปแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นกลยุทธ์เนี่ยว่าสาเหตุที่เขาสร้างแบรนด์กาแฟขึ้นมาในแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ล้วนมีวัตถุประสงค์นะครับไปพร้อมกับกลยุทธ์ที่จะมาตอบโจทย์กับกลุ่มผู้บริโภคได้อย่างดีทีเดียวแล้วก็จากข้อมูลนะครับถึงแม้ว่าในเครือ CP จะมีแบรนด์กาแฟถึง 9 แบรนด์นะครับแต่ว่าถ้าเราเอาแต่ละแบรนด์เนี่ยมารวมกันแล้วนะครับรวมกันหมดทุกๆสาขาเลยเนี่ยเราจะพบว่าจะมีมากถึง 7,500 กว่าสาขากันเลยทีเดียวซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งกลยุทธ์การแตกแบรนด์กาแฟมาออกมาหลายๆแบรนด์เนี่ยรวมทั้งหมด 9 แบรนด์ของในเครือ CP เนี่ยส่งผลทำให้ CP เนี่ยครองส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับเกี่ยวกับธุรกิจทางด้านกาแฟเนี่ยมากเป็นอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับก็หวังว่าเนื้อหาในเรื่องเกี่ยวกับกาแฟนะครับโดยเฉพาะแบรนด์กาแฟในเครือ CP น่าจะทำให้หลายคนเนี่ยได้รับประโยชน์แล้วก็เห็นมุมมองทางด้านกลยุทธ์ในการแตกแบรนด์ออกมาเยอะแยะมากมายไม่มากก็น้อยนะครับโดยเฉพาะคอกาแฟเนาะเราอาจจะได้สำรวจนะครับเรื่องของแบรนด์แล้วก็การเห็นกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับก็หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้รับประโยชน์ไปไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจของแบรนด์เคสไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามไปด้วยนะครับว่าครั้งหน้าเราจะเอาเรื่องแบรนด์หรือ case study อะไรมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ